ขับรถอยู่ไม่สะดวกคุยในภาษาอังกฤษ พูดว่ายังไงนะ วันนี้เรามีประโยคมาฝากเพื่อนๆกันด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย ในกรณีที่มีคนทักแชทมานะคะ ในขณะที่เราขับรถอยู่นะคะ เราสามารถตอบได้ว่า Sorry, I'm not available to chat right now. Sorry, I'm not available to chat right now. ขอโทษฉันไม่สะดวกแชทตอนนี้ หรือถ้ากรณีที่มีคนโทรมาในขณะที่เรากำลังขับรถอยู่นะคะ เราสามารถตอบได้ว่า Sorry, I'm not available to talk right now. Sorry, I'm not available to talk right now. ขอโทษฉันไม่สะดวกคุยตอนนี้ หรือสามารถใช้ประโยคนี้ I can't talk to you now because I'm driving. I can't talk to you now because I'm driving. ฉันไม่สามารถคุยกับคุณตอนนี้เพราะฉันกำลังขับรถอยู่ I'm on the way. Can I call you later? I'm on the way. Can I call you later? ฉันกำลังเดินทาง ฉันโทรหาคุณภายหลังได้ไหมคะ I'm driving now. I'm driving now. ฉันกำลังขับรถอยู่ I'm busy right now. I will call back to you later. I'm busy right now. I will call back to you later. ฉันยุ่งอยู่ ฉันจะโทรกลับหาคุณภายหลัง I didn't reply to your message now. I didn't reply to your message now. ฉันตอบข้อความของคุณตอนนี้ไม่ได้ I'm unable to answer your call right now. Please leave a message. I will get back to you as soon as possible. Thanks. I'm unable to answer your call right now. Please leave a message. I will get back to you as soon as possible. Thanks. ฉันไม่สามารถรับโทรศัพท์จากคุณได้ในขณะนี้ โปรดทิ้งข้อความของคุณไว้ ฉันจะติดต่อกลับเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขอบคุณค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปขับรถอยู่ไม่สะดวกคุยในภาษาอังกฤษ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ คลิปต่อไปเราจะทำเกี่ยวกับอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย